สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกเรื่องใจค่าแต่เฮ็ด YouTube อยู่ลืมเบิ่ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องหวัดดีสู่คนเด้อหวัดดีทั่วโลกทั่วไทยหวัดดีชาว YouTube สุคนเด้อพี่น้องค่าต้าน โหลดคลิปโหลด YouTube ลงอันช่องสองขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอัน เอ ไอ ขอบคุณพี่ยูเปิดการมองเห็นให้ก็ขอบคุณหลายๆ Love love hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่าตั้งแต่อันนี้ ลืมเบิ่งพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องว่าสิถ่ายรูปซั่นเด้ ว่าสิถ่ายรูปลงอันนี้จักหน่อยขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเธอจะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตว่าสิเซลฟีเจ้าของลงอันอันเฮ็ดปกอันนั้นซั่นเด้ก็เลยอั่นคางมอยู่ คางมอยู่ก็เลยบ่ได้นั่นขอโทษหลายๆเด้อสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เจ็บตาตาบวมเบิดนี่คันตานำบ่แม่นหยังดอกหัวแต่สระผมหัวแต่อาบน้ำมาใหม่บ่ทันได้อันนั้นอยู่บ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องว่าสิไปกินข้าวอยู่บ่ทันกินข้าวอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอายังบ่ทันได้อันนั้นอยู่ ย่างไปอันนั้นปั๊บหนึ่งถ่ายช่วงนี้ก็น่าเศร้าๆดอกพี่น้องเพราะว่าหัวใจบ่เบิกบานเอ้ามันเป็นจั่งซี้ตาข้างหนึ่งก็บ่นั่นนะเอาใหม่ตาข้างหนึ่งอั่นแหงไปทางพู้นตาคือจั่งตาหลับถ่ายใหม่ถ่ายใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สิยังไคแหน่ยังค่อยว่านั่น ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ มีขนาดใหญ่ก็ยากเนาะโอ้ยสิถ่ายน้อยน้อยจั่งใดเฮ็ดถ่ายจั่งใดน้อยน้อยเนาะพี่น้องถ่ายน้อยน้อยถ่ายจั่งใดเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณโอ้ยยุงลายหลายพี่น้องยุงหลายคักหลายแน่สวัสดีค่ะผู้กองยาเลิฟยี่สิบห้าค่ะมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ